กีตาร์จะพาผมไปไหนครับ
เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ แต่อย่าเพิ่งลืมตานะ ลืมตาได้แล้วครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับโซ
กีตาร์รู้ได้ไงครับว่าวันเกิดผม
คิดว่าจะแอบเปิดกระเป๋าตังค์ดูบัตรประชาชนเป็นคนเดียวเหรอครับ รูปนี้พี่เอาคืนที่เอารูปพี่เหวอๆไปให้แม่ใหญ่ดูนะครับ
ผมเป็นลูกที่เกิดจากความผิดพลาด พ่อไม่เคยรักแม่ผม ผมเลยไม่กล้าที่จะมีความรัก จนผมได้มาเจอกับกีตาร์ อยากรู้ไหมครับ ว่าทำไมผมถึงเรียกกีตาร์ว่ากีตาร์ เพราะกีตาร์คือความสุขเดียวที่แม่ผมทิ้งไว้ให้ แต่ผมไม่ได้ชอบกีตาร์เหมือนแม่ แต่ผมรักกีตาร์ครับ
แม่ใหญ่เคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพี่ ตั้งแต่ท่านจากไป ก็เหมือนความฝันของพี่ได้หายไปด้วย พี่ไม่รู้จะทำยังไงต่อ จะเดินหน้าก็ไม่ได้ จะถอยหลังไปก็ไม่ได้ จนโซได้เดินเข้ามา เอาไหล่มาให้พี่ซบในเวลาที่พี่เหนื่อย ตอนนี้ พี่เจอความฝันอันใหม่แล้วครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับโซ ต่อจากนี้ โซจะเป็นทั้งความฝัน เป็นทั้งความหวัง และเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพี่ รวมถึงความรักด้วยครับ
ความรัก
พี่รักโซนะ
คนคนนี้มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไรเธอหายไป